ดินปรีเข้าหาก่อนนะครับ เขาใหญ่ยังเฉยๆ แหมชื่อดีกันทั้งคู่ครับอีกคนก็หมายถึงชัยชนะอีกคนก็หมายถึงความยิ่งใหญ่ครับ ถีบขาซ้ายขาหน้าไว้ครับเขาใหญ่
ก็อย่างว่าครับนี่ต่อยกันแบบ5ยกเพราะฉะนั้นยกแรก ต้องทำความรู้จักคู่ต่อสู้หน่อยครับ โอ้ <laughs> ยอดมีชัยมาแรงเลยครับ
ก็ประมาณสวัสดีครับสบายดีไหมครับเลยครับตามภาษามวยครับ
หมาหวดล่างคืนครับเขาใหญ่
ด้านหน้านี่สักเต็มแผ่นอกเลยนะครับเขาใหญ่
ยอดมีชัยนี่ดูต้นขาครับเบอร์เริ่มเลยครับ <laughs> เตะหนักเตะแรงแน่แบบนี้
แต่ไม่ตกใจเลยครับเขาใหญ่ครับ ยังรอดูเชิงของยอดมีชัยอยู่
โอ้โหนี่แกรักค่ายกันจริงครับเขาใหญ่
สักนะครับบริเวณหัวไหล่ครับด้านหลังครับสอสมหมาย
ลูกพี่เห็นแบบนี้นี่รักตายเลยครับ แต่ปัญหาคือต้องโชว์ฟอร์มให้ถูกใจด้วยนะครับ
กลับกลายเป็นยอดมีชัยครับที่เดินเบียดเข้าหา หวดล่างไป โอ้ยฮุกซ้ายครับ
เฉียดไปครับ
เริ่มจะเดินกดดันเร็วขึ้นเลยครับยอดมีชัย เขาใหญ่ก็คงบอกว่าจะรีบจะร้อนไปไหน
ใจเย็นๆน้องแม่ยกแรกเท่านั้นเอง เขาใหญ่นี่เป็นมวยเข่านะครับโดยพื้นเพของแกครับ ส่วนยอดมีชัยก็ประเภท บู๊ล่ะครับ
แข้งหนักแล้วครับยอดมีชัย
เตะไปก็ปัดทิ้งไปก่อนครับเขาใหญ่ จิ้มซ้ายครับยอดมีชัย
หวดมาแล้วครับแข้งขวา
เอาแม่เตะเขาแต่เราล้มเสียหลักครับยอดมีชัย <laughs> ยิ้มเขิน เวทีนะไม่มีอะไรลื่นเองครับ เขาใหญ่แม่จะมาใจเย็นไม่ได้แล้วครับน้องมันไม่กลัวแล้วครับ
และกาดได้สองกาดซะด้วยนะครับยอดมีชัย
แกออกซ้ายเลยครับเห็นเขาใหญ่เป็นมวยขวา
อ้าวลื่นบ้างครับแห่มุมเดียวกันซะด้วย ต่อยเปรี้ยงเข้าไปครับหมัดซ้าย ขยับไปใกล้ๆโอ้เริ่มจะเดินเร็วเดินแรงแล้วล่ะครับ อาวุธเริ่มมามากขึ้นแล้วครับยอดมีชัย
โอ้โห แข้งซ้ายชักจะเริ่มจัดจ้านขึ้นเรื่อยๆครับ โยกเข้ามาครับขยโยกขยโยก
ดูแล้วเป็นมวยจังหวะ2ด้วยกันทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะอึดอัดนะครับแฟนๆมวย
โอ้ยแข้งขวาของเขาใหญ่ครับ คืนด้วยแข้งขวาครับยอดมีชัยอะ ย้ำกันอีกทีครับเขาใหญ่สอสมหมายกางเกงแดงจากโคราชครับ ยอดมีชัยเกียรติจำรูนกางเกงน้ำเงินจากบุรีรัมย์ครับ ประกบวงในเลยยอดมีชัย
ตีไม่ถนัดครับแบบนี้ กรรมการแยกออกมาก่อน ขยับโยกหลอกล่อ เตะไปที่พับนอก แม่ใจเย็นจริงๆครับเขาใหญ่ รอให้ยอดมีชัยออกก่อนครับ โดนไปอีกแล้วครับพับใน
โดนบ่อยๆนี่สะสมบ่อยๆไม่ดีเหมือนกันนะครับ เขาใหญ่จะมามัว รอดึงจังหวะไม่ได้ครับ <laughs> สะสมสะสมไปนี่มันบอบช้ำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ดูครับ
ซ้ายก็ดีดมาครับแข้งหน้าของเขาใหญ่
แกเปลี่ยนกายแล้วครับยอดมีชัย
โอ้ทำแบบนี้นี่คู่ต่อสู้อาจจะงงได้นะครับ เตรียมมาอีกอย่างคู่ต่อสู้มาอีกอย่าง
โอ้ ไปสับซ้ายของเขาใหญ่มีอาการหรือเปล่าครับ ยางจากเขาใหญ่จะแตกไหมครับ
ต้องบอกว่านิ่งจนน่ากลัวเลยครับเขาใหญ่ อ่านใจแกไม่ถูกครับจะเอายังไง หุกซ้ายครับ เริ่มจะร้อนแรงขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับยอดมีชัยครับ
หวดแข้งขวาครับเขาใหญ่กวาดทิ้งไปครับ
เห็นว่ายอดมีชัยเห็นว่าเขาใหญ่ไม่ทำอะไรสักทีครับเริ่มจะมาแล้วครับอาวุธของยอดมีชัย
อย่างที่บอกครับโดนบ่อยๆนี่มันสะสมนะครับความบอบช้ำ แล้วที่สำคัญคือยอดมีชัยนี่แกสลับขวาครับ แข้งซ้ายนำ
โอ้ยังไงครับแหมหลับตาปีเลยครับเขาใหญ่ นานๆจะมาสักทีหนึ่ง ดูจากการกาดมวยดูจากภาษากายตอนนี้ยอดมีชัยดูเหมือนว่าจะมั่นใจมากขึ้นเลยครับ
เหมือนเปลี่ยนมาเป็นมวยขวานี่แกจะเตะหนักขึ้นนะครับยอดมีชัยโจมตีแข้งด้านซ้ายของเขาใหญ่ครับ
ล็อกวงในตีหน้าขาตีหน้าขาครับเสาะไปเรื่อย
ก็ยังไล่แขนสู้อยู่ครับเขาใหญ่
โอ้กลายเป็นซ้ายหน้าที่เตะได้หนักแล้วนะครับยอดมีชัย
โอ้
ไปเลยครับโอ้โห
ยนั่นแหละครับ เตะย้ำๆไปเรื่อยๆครับ โอ้มันจี๊ดครับ ไหวไหมครับอ่ะยังไหวครับอ่ะกรรมการกฤษดาพลตื้อโบก ยอดมีชัย ขย่ำเลยครับ
โอ้มีตำหนิแบบนี้ลำบากแล้วครับเขาใหญ่ลำบากแล้ว
อ่ะ ยังสู้ครับเขาใหญ่
เตะได้ขาขวาขาเดียวเลยครับ
อ้าวสลับข้างครับโอ้โห ยอดมีชัยแกร้ายจริงๆครับ
โอ้มีสลับดอกซะด้วยหวดไปครับโอ
โอ้
นิดเดียวครับสะกิดนิดเดียว
้ย มันเหมือนที่ หนองใกล้จะแตก เขี่ยนิดเดียวครับ ไปเลยครับ โอ
โอ้เรียบร้อยครับ
้ เรียบร้อยเลยครับ
ก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรเลยครับยอดมีชัยครับ เตะไปตามจังหวะแล้วครับ
ครับช้าครับ ค่อยๆเลาะเล็มไปเรื่อยๆครับยอดมีชัย
เตะชายโครงไม่เป็นไรนะครับแต่ดูครับ เปาะนิดเดียวครับมันเข้าจุดเลยครับ
นี่เป็นนับแรกครับ โอ้ยมันเข้าเส้นพอดีครับ จี๊ดครับ แล้วจากนั้นครับ อีกทีครับโอ้ยทีที่สองนี้ไปเลยครับ ดูช้าๆอีกทีครับ ตำแหน่งบริเวณที่เดิมเลยครับกับนับเรียบร้อยเลยครับ
By way of knockout in round number 3 from the blue corner.
ยอดมีชัยเกียรติจำรูนจากบุรีรัมย์ครับ สบายๆเลยครับวันนี้เตะพี่ซะยางแตกเลยครับ